ณแผ่นดินที่ราบริมลำน้ำคดเคียว ท่ามกลางป่าสักสูงเสียดฟ้าที่โอบล้อมหมู่บ้านเล็กๆ นามว่า บ้านโคกผา มีตำนานเล่าขานถึงขวานฟ้า อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ได้รังสรรค์จากฝีมือมนุษย์ แต่ถือกำเนิดจากฟากฟ้าในคราที่อสนีบาตฟาดลงมากลางผืนดิน นานมาแล้ว ชาวบ้านโคกผาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ภายใต้ร่มโพร่มไทรแต่แล้ววันหนึ่ง ภัยพิบัติก็มาเยือน เมื่อหมูป่าขนาดมหึมา ที่มีเขี้ยวแหลมคม ราวใบมีด และดวงตาสีแดงฉานราวถ่านไฟ พากันลงมาเหยียบย่ำไร่นา ทำลายพืชพันธุ์ธัญญาหารจนย่อยยับ และที่เลวร้ายความนั้นคือ มันไม่เกรงกลัวมนุษย์เลยแม้แต่น้อย ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกไปทำไร่ทำนาอีกต่อไป ความอดอยากเริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมหมู่บ้าน พอเฒ่าผู้เฒ่าต่างพากันจุดธูปเทียน บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอพรจากพระอินทร์ให้ช่วยปัดเป่าภัยพิบัติ ในคืนที่เจ็ดของการภาวนา ท้องฟ้าที่มืดมิดก็พลันผ่าเปรี้ยงปร้าง สายฟ้าฟาดลงมากลางทุ่งนาที่เคยอุดมสมบูรณ์ แสงสว่างจ้าไปทั่วบริเวณ ตามมาด้วยเสียงกัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่น เมื่อแสงสว่างจางลง ชาวบ้านผู้กล้าหาญกลุ่มหนึ่งนำโดยอ้ายคำ หนุ่มผู้มีจิตใจเมตตา แต่ฝีมือล่าสัตว์เป็นเยี่ยม ได้พากันออกไปสำรวจณจุดที่สายฟ้าฟาดลงมา พวกเขาพบกับวัตถุรูปร่างคล้ายขวาน แต่ไม่เหมือนขวานใด ๆ ที่เคยเห็นมา มันทำจากหินสีดำสนิท เป็นมันวาว สะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ ที่ด้ามขวานมีลายสลักราวเกล็ดมังกร เมื่ออ้ายคำลองหยิบขึ้นมา เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในขวาน พลังนั้นอบอุ่นแต่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง อ้ายคำนำขวานกลับมาที่หมู่บ้าน พ่อเฒ่าเล่าเรื่องราวที่ได้ยินมานานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษว่า นี่คือ ขวานฟ้า อาวุธที่พระอินทร์ประทานให้เมื่อยามบ้านเมืองเกิดกลียุค หรือมีภัยพิบัติจากธรรมชาติ ที่จะมอบพลังอำนาจให้กับผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ เพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินและผู้คน ด้วยความเชื่อมั่นในตำนานและศรัทธาในอ้ายคำ ชาวบ้านจึงตัดสินใจรวมพลังออกไปขับไล่ฝูงหมูป่าอีกครั้ง อ้ายคำถือขวานฟ้านำหน้า เมื่อเขาเงื้อขวานขึ้น แสงสีทองก็พวยพุ่งออกมาจากคมขวาน สร้างความพรั่นพรึงให้กับฝูงหมูป่าทันที พวกมันแตกกระเจิง วิ่งหนีเข้าป่าลึกไป ไม่กล้ากลับมาเหยียบย่ำไร่นาของชาวบ้านอีกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขวานฟ้าก็ถูกเก็บรักษาไว้ในศาลเจ้าประจำหมู่บ้านอย่างดี เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความสามัคคี ความศรัทธา และพลังแห่งความดี ที่สามารถเอาชนะอุปสรรคใด ๆ ได้ และเป็นสัญลักษณ์ว่า ไม่ว่าภัยพิบัติใด ๆ จะมาเยือน หากชาวบ้านยังคงยึดมั่นในคุณธรรม และรวมใจเป็นหนึ่งเดียว พระอินทร์ก็จะประทานพรและหนทางเสมอ เปรียบดังขวานฟ้าที่รอคอยการปรากฏในยามจำเป็น เพื่อปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินไทย